สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็สิมาประชาสัมพันธ์นะครับ การประมูลงัวนะครับ ประชาสัมพันธ์การประมูลวัว ณ ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ท่าพระ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ เพิ่นสิมีการประมูลเกิดขึ้นภายในวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 เวลา 9:30 นนะครับ 9:30 นนะครับ นี่นะครับในเพจนะครับ ข้อมูลรายละเอียดน่ะคืออยู่ในเพจนี้นะครับเนี่ยเพจตามขึ้นหน้าจอเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมสิเบิ่งรายละเอียดนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ท่าพระ ประชาสัมพันธ์ ประกาศจำหน่ายโคเนื้อพันธุ์บราห์มันเทาและซาฮิวานจำนวน 27 ตัว โดยวิธีการขายทอดตลาดและแบบประมูลรายตัวด้วยวาจา ก็คือการประมูลนะครับ มีงัวบราห์มันเทากับงัวซาฮิวานเนาะครับ ทั้งหมด 27 ตัว สิจัดการประมูลขึ้นภายในวันที่ 17 พฤษภาคม 65 9:30 นนะครับ สิเป็นเพศผู้ 22 ตัว เพศผู้ 22 เพศเมีย 5 ตัวก็คือรวมกันเนาะครับ เพศผู้ 22 เนี่ยก็มีทั้งบราห์มันทั้งซาฮิวานนะครับ เพศเมีย 5 ตัวนี่ผมไปเบิ่งมาแล้วมีซาฮิวานเนี่ย4 ตัวเป็นบราห์มันเทาตัวหนึ่งเนาะครับ มีตัวแม่ตัวเดียวเนาะครับ บราห์มันเทาในรอบนี้เนาะครับ ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับเนี่ยรายละเอียดก็อยู่ในนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่แต่สำหรับคนที่สนใจที่จะเข้าไปประมูลนะครับ ต้องเตรียมตัวไปก็คือต้องเตรียมชุดตรวจ ATK ไปนำเนาะครับเพิ่นสิตรวจให้อยู่หน้างานก่อนเข้าประมูลเนาะครับให้เขาเตรียมไปเองเนาะครับนี่นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดข้างในกันนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดข้างในก็จะบอกประมาณนี้นะครับ นี่ ประมูลอยู่ที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ท่าพระตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผู้ใดไปบ่ถือกับปักหมุดเลยนะครับพิมพ์ไปจังซี่แหละครับปักหมุดไปเลยครับ มันสิอยู่เลี้ยวขวาครับพอไปฮอดแยกแล้วก็สิเลี้ยวขวาง่ายๆดอกครับ หาบ่ยากครับ ถามคนแถวนั้นเบิ่งก็ได้ครับไปฮอดแยกท่าพระแล้วนะครับสิเปิดประมูลวันที่ 17 พฤษภาคม 65 นะครับ เวลา 9:30 นแต่ว่าต้องให้คนไปประมูลเนี่ยไปฮอดก่อน 30 นาทีนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิได้ตรวจเอกสารก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอย่าลืมนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนครับแต่ว่าที่ผมอ่านเบิ่งอยู่ในนี้แล้วบ่ บ่เห็น ว่าวางมัดจำ1,000เนาะครับเพราะว่าตอนที่ผมเคยไป ร่วมประมูล2เที่ยนั้น ได้วางมัดจำนำเนาะครับเทื่อละ1,000นะครับหมายถึงว่าถ้าไม่ประมูลก็คือเอาบัตรมาแลกเอาเงินคืนจังซี่นะครับตอนหลังจากประมูลเสร็จนะครับ ก็รายละเอียดก็นี่แหละครับตามนี้ล่ะ แล้วบัดที่นี่ผู้ใดประมูลได้งัวแล้วนะครับสิจ่ายต้องจ่ายงัวราคางัวมื้อนั้นน่ะ 25% นะครับสมมุติว่างัวตัวนั้นมีราคา100,000ก็ต้องจ่ายมื้อนั้นเลย 25,000 นะครับแล้วก็3มื้อหลังจากนั้นก็คือ มาเอางัวก็สิจ่ายส่วนที่เหลือเนาะครับ อันนี้เป็นกฎของเพิ่นเนาะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆนี่เนาะครับ ส่วนงัวมีอหย่างแน่นะครับนี่นะครับ วัวทั้งหมดมี27ตัวนะครับเป็น อันข้างบนเนาะครับ บัญชีที่2โคจำหน่ายพันธุ์คัดออกหย่านมเพศผู้จำนวน5ตัว ผมกับบ่เข้าใจ ในอันนี้นะครับข้างบนนี่คือโคจำหน่ายพันธุ์คัดออกหย่านม อ๋ออันนี้น่าจะเป็นงัวหย่านมติหรือจังใดครับ ก็บ่น่าสิแม่นเนาะเพราะว่าจัง หมายเลขที่1นะครับลำดับที่1หมายเลข63038 TP เพศผู้บราห์มันอายุ2ปีแล้วนะครับเนี่ย2ปี2ปีแล้วมัน โอ้มันบ่หย่านมแล้วครับนะผมก็บ่ค่อยเข้าใจคือกันนะครับแต่ว่ารายละเอียดของ ข้อมูลงัวเนี่ยเพิ่นสิลงให้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยครับที่เพิ่นเนี่ยที่เพิ่นสิว่ามีโตใดแน่อายุจักปีน้ำหนักเท่าใดขายออกประมูลออกกิโลละเท่าใดราคาเริ่มต้นเนาะครับทั้งหมดนี้สิเป็นข้อมูลงัวนะครับทั้งหมด27โต โตแม่5โตที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับจะอยู่ด้านล่าง จะอยู่ลำดับที่18 19 20 21 22นะครับบราห์มันนี่สิอยู่เป็นลำดับที่22ของ หน้านี้นะครับนี่นะครับ สิบอกทุกอย่าง เลยนะครับ บัดที่นี่ของศูนย์ท่าพระขอนแก่นเฮาดีอย่างหนึ่งคือเพิ่นสิอัพรูปงัวให้เห็นนำก่อนนะครับก่อนเฮาสิตัดสินใจที่สิไปประมูลนะครับเฮาสามารถเบิ่งข้อมูลงัวประกอบก่อนศึกษาข้อมูลก่อนนะครับประกอบการตัดสินใจซะก่อนนะครับ นี่นะครับจังงัวแม่นี่นะครับงัวแม่นี่คือเป็นงัวหนึ่งเดียวในรอบนี้นะครับบราห์มันตัวเมียหนึ่งเดียวในรอบนี้อายุ7ปี10เดือนนะครับที่เบิ่งข้อมูลมาเมื่อกี้นะครับ เกิดปี57นะครับรูปที่5โคหมายเลข57018 LO พันบราห์มันเทาน้ำหนัก72กิโลกรัมโอ้ย702กิโลกรัม ราคา 52,650 บาทนะครับราคาเริ่มต้นการประมูลนะครับการเริ่มต้นการประมูลอาจสิ ประมูลขึ้นทีละพันนะครับประมูลขึ้นทีละพัน ทีละ 1,000 บาทนะครับ หมายถึงว่าคนนี้ประมูล 1,000 แล้วคนต่อไปก็ 2,000 คนต่อไปก็ 3,000 จังซี่นะครับก็จะขึ้นเป็นสเต็ปไปจังซี่นะครับ รายละเอียดงัวตัวนี้ก็ตามที่อ่านเบิ่งก็คือ LO นี่ผมถาม ผู้รู้แล้วนะครับเพิ่นตอบมา LO นี่เป็นของจังหวัดเลยเนาะครับ ศูนย์บำรุง ของจังหวัดเลยเนาะครับเป็นงัวมาจากจังหวัดเลยที่เอามาเป็นแม่พันธุ์อยู่นี่มั้งครับเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งข้างในนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลก็สิประมาณนี้เนาะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขยายให้เบิ่งนะครับนี่ อุ้ย เอาไหมนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลงัวก็สิประมาณนี้ เฮาได้เห็นตัวงัวเห็นภาพถ่ายแล้ว มันมีตัวเดียวในรอบนี้บามันตัวแม่เฮา เล็งไว้เลยครับตัวนี้ปึ๊บ เฮาสิไปประมูลนี่เฮาต้องตั้งราคาไว้ในใจเนาะครับว่าเฮาสิประมูลเท่าใด ตัวนี้เขาเพิ่นเปิดมาอยู่ 52,000 จังซี่ 52,650 เฮาสิสู้ได้ 60,000 70,000 80,000 90,000 100,000 หรือ 120,000 130,000 ก็ว่าไปเนาะครับคือความในใจเฮาแล้ว ว่าเฮาสิไปประมูลเท่าใดเพราะว่าคนอื่นเขาก็เหตุการณ์บ้านมาคือกันครับต้องเตรียมตัวไปประมูลว่า งัวตัวนี้เฮาสิสู้ได้ฮอดเท่าใดสมมุติผมไปสู้ได้ฮอด 70,000 จังซี่ คือกำเงินไป 70,000 ว่าสิไปประมูลเอาตัวนี้ล่ะ แต่ว่าคันมันหลุด 70,000 ไปแล้วผมก็ บ่ประมูลเอาเนาะครับเพราะว่าเฮาเตรียมใจไว้แล้ว คือว่าคันสมมุติว่าเฮาอยากได้แบบเท่าใดก็เอาจังซี่เนาะครับก็ต้องไปประมูลหน้างานกันอีกเนาะครับ ในส่วนของที่ว่างัวเสียงัวดีงัวท้องบ่ท้องงัวอิหยังก็คือต้องเบิ่งด้วยสายตาเท่านั้นเนาะครับ เฮาก็บ่สามารถสิบอกกันได้เนาะครับกับข้อมูลก็ตามที่เพิ่น ลงมาให้เบิ่งเนาะครับ ถือว่าชัดเจนเนาะครับข้อมูล เป็นงัวจาก ศูนย์เลยเนาะครับเนี่ยเป็นตัวแม่ตัวเดียวนะครับ7 ปี 10 เดือนท้องบ่ท้องก็บ่รู้เนาะครับ นี่นะครับ ตัวแรกที่เพิ่นให้เบิ่งรูปเนาะครับนี่นะครับ ส่วนตัวที่2ก็เป็น พันธุ์ซาฮิวานเนาะครับซาฮิวานเป็นงัวแดงผมบ่รู้ผมบ่มีข้อมูลเรื่องงัวซาฮิวานเลยเนาะครับผมบ่รู้ว่ามันผสม งัวสายพันธุ์ใดกับสายพันธุ์ชนิดใดผสมกันเนาะครับแต่ว่าตามที่ผมไล่เบิ่งเนี่ยที่ว่าประมูลรอบนี้ซาฮิวานเนี่ยมีแต่งัวแดงเลยครับ คันเป็นตัวแม่ก็แม่แดงคันเป็นตัวผู้ก็ตัวผู้แดงเนาะครับ เบิ่งตัวนี้นะครับเบิ่งเผินๆนี่ถ้าบ่บอกว่าเป็นพันธุ์ซาฮิวานเนี่ย ผม ซึ่งผมเบิ่งแบบเห็นแบบ แวบๆเนี่ยบ่แม่นแวบๆดอกเห็นแบบจังๆเลยนี่แหละได้ยืนเบิ่งนี่ผมคิดว่าเป็นบามันนะครับเนี่ย ผมคิดว่าเป็นงัวบามันเลยครับเนี่ย เพราะว่า ผมก็แยกบ่ออกปานใดเนาะครับว่าอันใดบามันอันใด ซาฮิวานเนาะครับมันก็คือกันเนาะครับแล้วก็ซาฮิวานรอบนี้ก็เป็นงัวแดงเนาะครับเนี่ย เป็นงัวแดง เบิ่งจังซี่กับผมก็ว่ามันบราห์มันแล้วคันบ่ได้บอกว่าเป็นซาฮิวานนี่ก็เป็นวัวว่าบราห์มันเลือดลอยสีแดงนะครับ นี่นะครับตัวที่1ของซาฮิวานนะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับตามรูปข้างล่างเลยนะครับ ตัวที่2นะครับนี่นะครับใหญ่ๆหนาๆนะครับ500ท้องบ่ท้องบ่รู้นะครับเพราะว่าเพิ่นข้อมูลบ่เพิ่นบ่ได้บอกนะครับว่าติดท้องมาบ่ท้องจักเดือนเป็นหมันเป็นนี่บ่เพิ่นบ่ได้บอกละเอียดปานนั้นนะครับ นี่นะครับตัวที่2พันซาฮิวานนะครับ โอ้ยเบิ่งดีๆผมก็ว่ามันบราห์มันแดงคักๆนี่แล้วนี่เนาะ เอาผู้ใดสิไปประมูลกับเบิ่งไว้นะครับ ตัวที่3ของพันซาฮิวานนะครับมีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ500กว่ากิโลขึ้น น่าสิท้องไว้แล้วละใกล้คลอดก็สิมีแล้วครับเบิ่งด้วยตาเปล่านะครับ คือเฮาสำหรับผู้ที่สิไปประมูลก็แนะนำอย่างหนึ่งคือเฮาต้องเบิ่งทำการบ้านไปจากบ้านเนาะครับว่าเฮาสิไปประมูลงัวตัวใดแล้วก็ไปก่อนหน้างาน ไปให้ฮอดก่อนหน้างานก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งเฮาสิได้มีโอกาสไปยืนเบิ่งตัวงัวก่อนเพราะว่าเพิ่นได้เอางัวมาไว้อยู่หม้องประมูลแล้วล่ะครับ เฮาสามารถเบิ่งตัวงัวที่เฮาสนใจได้ มันแข้งขาดีบ่ขาเจ็บขาหยังบ่เฮาสิได้เห็นก่อนนะครับตอนประมูลแล้วบัดทีนี้พอเพิ่นเปิดประมูลมาเฮาก็สิบ่ได้เสียเวลาเนาะครับกล้าสู้กล้าหยังนะครับเพราะว่าเฮาศึกษาข้อมูลไว้แล้ว นี่นะครับทางศูนย์เพิ่นก็เฮ็ดมาให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลนี่ ได้ศึกษาข้อมูลในการเข้าร่วมประมูล อย่างดีเนาะครับเห็นรูปเห็นน้ำหนักเห็นส่วนสูงเห็นปีเห็นหยังเบิดเนาะครับ ต่อไปนะครับนี่เนาะครับ ซาฮิวานเนาะครับตัวนี้คือเขายาวแต่ <coughs> ขอโทษนะครับ น่าสิเป็นลัมปีสกินบ่ครับเห็นร่องรอยตุ่มเนาะครับจังตัวนี้เนาะ ผู้ใดอยากได้ก็ไปประมูลเอาจังซี่นะครับ เขายาว เกิดปี51เนาะครับ10กว่าปีแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปเนาะครับ ต่อไปก็สิขึ้นเป็น งัวเพศผู้แล้วนะครับเพศผู้ บราห์มันเพศผู้นะครับบราห์มันเพศผู้ จังรูปนี้ก็คือ รูปที่13โคหมายเลข64027 TP หมายเลขนี่ก็คือ64นี่คือปีเกิดเนาะครับ เขาสังเกตง่ายๆนะครับ TP นี่คือแบรนด์เป็นท่าพระนะครับ27นี่คือ เกิดตัวที่27ของปี64นะครับ64นี่คือ เลขพ.ศ.นะครับเลข5นี่คือเดือนนะครับ เดือน5นะครับเป็นเดือนนะครับ กะถ้าผมอธิบายผิดจังไดกะคอมเมนต์เต ล่างคลิปได้นะครับเขามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับนี่ที่คือความเข้าใจนะครับอันนี้สิเป็นคันเฮาพ้อ ตัวเลขจังซี่กับงัว เฮาสิสันนิษฐานไว้เลยครับว่าเป็นงัวกลมเนาะครับว่าเป็นงัวกลม เป็นบราห์มันกลมเนาะครับเขาเจ้าสินิยมตีจั่งซี้นะครับตี ฝั่งซ้ายมือเนาะครับ ตีจั่งซี้นะครับนี่ตัวแรกเนาะครับ งัวปี64เนาะครับเดือน5ปี64เดือนที่เฮาสิไปประมูลนี่17ก็คือ5เดือนปีหนึ่งพอดีนะครับงัวปีหนึ่ง226กิโลเปิดอยู่ 16,000 ผู้ใดอยากไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ไปประมูลเลยครับนี่สมมุติว่าตัวนี้โอ้ยอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ เขาเปิด 16,000 กล้าสู้ฮอด 30,000 จังซี้กำไปเลยเงิน 30,000 เนี่ยข่อยกล้าสู้ฮอด 30,000 น่ะคันเกิน 30,000 ข่อยก็บ่เอา คันได้ 25,000 ข่อยก็เอาจังซี้คันได้ 30,000 ข่อยก็เอาจังซี้เนาะครับคือเราต้องศึกษาข้อมูลไปก่อนอยู่แล้วไปฮอดก็ไปเบิ่งลำเนื้อลำตัวงัวไปฮอดมีเจ็บขาเจ็บแข้งเป็นนั่นเป็นนี่บ่จังซี้เนาะครับ เราก็สิได้เบิ่งงัวได้ต่อไปตัวที่2นะครับ นี่จังตัวนี่ ที่เพิ่นมีรูปให้เบิ่งก็ดีอย่างหนึ่งเนาะครับนี่ มีรูปให้เบิ่งเพื่อให้เราตัดสินใจในการก่อนสิไปประมูลว่างัวเป็นอิหยังบ่จังตัวนี้เนี่ยร่องรอยอาจจะเป็น lumpy skin นะครับอันนี้ผมสันนิษฐานเอาเด้ครับนี่ตามร่องรอยมาเกิดปี64คือกันครับนี่ เดือน3ครับเกิดก่อนโตเมื่อกี้เนาะครับนี่ประมาณนี้แหละครับ ผู้ใดอยากไปประมูลว่าเป็นพ่อพันธุ์หรือจังใดเนาะครับส่วนผู้ใดสิว่ามันคือบ่อ้วนงามคือจังงัวฟาร์มเขาหรือจังใดก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะครับแต่ว่าก็ ถือประมูลออกไปเบิดสู่รอบเนาะครับในส่วนของที่ว่าสิเป็นเอาไปเฮ็ดขุนเฮ็ดเนี่ยหรือว่าไปเป็นพ่อพันธุ์นี่ก็บ่รู้ได้เนาะครับเพราะว่าคนไปประมูลนี่ก็หลายหลากหลายเนาะครับบางคนก็เอาไปเป็นขุนเฮ็ดเนี่ยเนาะครับเพราะว่าบราห์มันมันก็สิได้ตอบสนองต่อเนื้อเร็วจังซี่เนาะครับแล้วก็ถือว่าราคาก็ถูกเนาะครับ อ๋อเด้งออกมาหน้านี้นะเดี๋ยวผมเข้าให้เบิ่งใหม่เนาะครับ กี่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ เฟซผมนะครับ เอาเว้าค้างไว้นะครับ เดี๋ยวใส่ละอ๋อนี่อุบลเด้อ นี่นะครับ อยู่ดีๆก็เด้งออกนะครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยว พอตัวใดแล้วครับถอดตัวนี้นะครับตัวต่อไปเลยนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับปี63นะครับมีแจ้งรายละเอียดอยู่ว่าน้ำหนักเท่าใดราคาเท่าใดนะครับเขาก็เบิ่งรายละเอียดเขาอยากได้ตัวนี้เขาก็เหตุการณ์บ้านไปสิสู่ได้ฮอดเท่าใดนะครับตัวต่อไปนะครับบราห์มันเทาคือกันเนาะครับพอคุ้มฝูงก็ไปผู้ใดอยากได้ตัวนี้ก็ไปนะครับทาพระคือกันนะครับ นี่ก็ บราห์มันเทาอีกเนาะครับ โตผู้มีอยู่ เท่าใดแล้ววังหันนี่17ตัว เอ้ยบ่แม่นไหม ตัวผู้มีอยู่22ตัวนะครับ เอาไปกับบามันเทานะครับอันนี้เกิดปี63นะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับอันนี้ก็เกิดปี63นะครับเริ่มต้นประมูลที่ 20,700 นะครับ อันนี้ก็เกิดปี63นี่ครับคันเฮาเห็นคันเฮาเพิ่นได้ถ่ายรูปมาให้เฮาเบิ่งแล้วเฮาสิรู้ว่าตัวใดเป็น lumpy skin เก็บแข้งเก็บขาหางขาดหูแหว่งโน่นนี่นั่นบ้องสินะครับเฮาก็สิเห็นก่อนตัดสินใจไปประมูลนะครับนี่มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับนี่ปี63คือกันเนาะครับ นี่ตัวต่อไปกับปี63คือกันครับบามันเทาเนาะครับเลือดร้อยเนาะครับทุกตัวจะเป็นเลือดร้อยเบิดเนาะครับนี่ตัวนี้กับปี63เลือดร้อยนะครับ อันนี้กับปี63นะครับนี่ ตัวนี้ก็ทรงสีได้ทรงงามอยู่ครับเป็นพอพันธุ์ใดอยู่ครับนี่ ก็เฮากะ อิหยังก็เอิ้นเฮาก็เบิ่งไว้ว่าตัวใดสมมุติว่าเฮาโอ้มักตัวนี้เฮาก็เบิ่งหมายเลขไว้63070 TP นี่ไปเบิ่งตัวนี้ ให้ไว้ในใจว่าตอนนี้เขาเปิดประมูล 34,000 กว่าๆเนี่ยเฮาสิให้สู้ได้เท่าใดสู้ 40,000 สู้ 50,000 สู้ 60,000 ที่เฮาก็เฮ็ดการบ้านไปแต่บ้านนะครับ ตัวต่อไปจังตัวนี้มักจังเส้นเนื้อหนังดีโน่นนี่นั่นเฮาก็เฮ็ดการบ้านไปแต่บ้านนะครับ 64นี่จังตัวนี้ก็อยากได้ก็เฮ็ดการบ้านไปคือกันนะครับนี่ เกิดปี63นะครับ น้ำหนักตอนสั่ง330กิโล 39,000คืออีกอย่างหนึ่งผมก็บ่รู้นะครับว่าที่เพิ่นถ่ายรูปมานี่เพิ่นถ่ายรูปตอนจักเดือนนะครับหมายถึงว่าก่อนจะเริ่มประมูลนี่กี่เดือนเราก็ไม่รู้นะครับว่า เพิ่นถ่ายรูปอาทิตย์หนึ่งติ ก่อนอาทิตย์หนึ่งก่อนสิประมูลบ่หรือว่าเพิ่นถ่ายรูปไว้ตั้งแต่เป็นเดือนแล้วหรือ2เดือน3เดือน4เดือนอันนี้ก็บ่รู้คือกันนะครับอันนี้คือบ่รู้นะครับ คือเขาก็บ่ได้ข้อมูลในส่วนนั้นมานะครับว่ารูปเป็นรูปณปัจจุบันบ่ แต่ว่ามันก็ใส่อ้างอิงให้เราเห็นได้นะครับว่าหัว รูปมันเป็นจังซี่จังซี่นะครับ หรือว่าไปอาจสิไปพ้อตอนประมูลงัวมันคือตัวใหญ่ขึ้นจังซี่เนาะครับก็บ่รู้คือกันเนาะครับต้องไปเบิ่งหน้างานอีกเทื่อนึงนะครับอันนี้คือเป็นส่วนประกอบซื่อๆเนาะครับ นี่เป็นต้นตัวนี้เป็นพันธุ์ซาฮิวานเราเลยครับนี่ซาฮิวานนี่สิเป็นงัวแดงเนาะครับนี่สิเป็นงัวแดง จะเป็นตัวผู้กับตัวผู้แดงเนาะครับ นี่กับพันธุ์ซาฮิวาน นี่บามันเทาเนาะครับโอ้ตัวนี้งามจังซี่ เปิดอยู่ 56,000 จังซี่471กิโลโอ้เป็นพอพันธุ์ได้ปี63 64 65ทับได้แล้วจังซี่นะครับหน่วยก้านดีโอ้อยากได้ตัวนี้แหละเขาก็ คิดราคาไว้ในใจเพิ่นเปิดมา 56,000 กว่าๆนี่สู้ได้ 60,000 70,000 80,000 90,000 ก็ว่าไปนะครับเหตุการณ์บ้านไปเบิ่งโตจริงแล้วโอ้บ่มักดอกว่าไปอีกทีนึงเนาะครับ อันนี้ก็ซาฮิวานเนาะครับ นี่ก็ซาฮิวาน ซาฮิวาน โอ้อันนี้เป็นบรามันเทาเกิดปี62เนาะครับโอ้แข้งขาดีเว้ย ตัวนี้เนาะครับอาจสิคน อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์กัน นี่เนาะครับเกิดอยู่49,000นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะครับ จากการ เบิ่งด้วยคาดคะเนด้วยสายตาแล้วก็เบิ่งจากรูป เนาะครับ 49,000 49,000ก็บ่ถือว่าขาดทุนเนาะครับเพราะน้ำหนัก600กว่ากิโลเนาะครับ คือราคาเนื้อจังซี่ก็บ่น่าสิได้เนาะครับราคา50,000นี่ตัวนี้50,000นี่จังซี่นะ แถมเป็นเลือดลอยเอามาคุ้มฝูงได้เนาะครับนี่ อันอยากได้ตัวนี้ก็ลองแบบคิดราคาไปในใจเบิ่งเกิด49,800จังซี่ก็ เกิดประมาณ50,000เฮาสิสู้ฮอด60,000 70,000 80,000 90,000บ่เฮาก็เตรียมราคาเฮาไปในใจ ว่าบ่แม่นในใจก็จดใส่กระดาษเอาไปข้อมูลเฮาก็เตรียมข้อมูลไว้ของเฮานี่แหละครับเนี่ย สำหรับตัวผู้ก็เห็น2ตัวเนาะครับมีตัวนี้เลยครับ1ตัวนี้ ที่ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เลยได้เนาะครับบ่ต้องเลี้ยงต่อเนาะครับเอามาแบบไว้คุ้มฝูงเลยกับตัวนี้เนาะครับนี่ อาจสิเป็น2ตัวนะครับที่แบบว่า เอามาแล้วใส่คุ้มฝูงได้เลยนะครับแต่ว่า ในรูปเป็นจังซี่แต่ว่าในอีกหน้างานก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะครับนี่ ส่วนข้อมูล เป็นของศูนย์ท่าพระนะครับ ศูนย์ท่าพระอำเภอตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้เดี๋ยวผมเลื่อนเร็วแม่นบ่ล่ะบอกข้อมูลพี่น้องเขาถือป่ะเนี่ย แม่นนะครับศูนย์ท่าพระนะครับ สิเปิดประมูลย้ำอีกเทื่อนึงนะครับวันที่17นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับ 9:30 นนะครับ ให้สมาชิกเตรียม ATK ไปนำนะครับเพิ่นสิตรวจให้หน้างานแล้วก็ ไป ต้องไปฮอดก่อนหน้างานประมาณ30นาทีนะครับเพราะว่าคันเพิ่นเริ่มประมูลแล้วก็เฮาก็อาจสิ ตัวเฮาอยากได้เพิ่นอาจสิประมูลก่อนจังซี่นะครับพยายามไปให้แต่เช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าไปเบิ่งบรรยากาศก็ได้ครับไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในศูนย์วิจัยเพิ่นครับโอ้ผมไปตอนนั้นอยู่ในคลิปลองไล่เบิ่งคลิปหลังๆผมเบิ่งครับผมไปอยู่ผม เขาเจ้าเอิ้นอิหยังล่ะ ผม ไป2เที่ยแล้วล่ะแต่บ่ได้มาจักเที่ยดอกครับเพราะว่า ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะครับ ไปเบิ่งแล้วก็โอ้เพิ่นเฮ็ดดีครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศแปลงหญ้าต้นไม้ร่มรื่นครับดี ระเบียบจัดการดีเลยครับ คันผู้ใดไปก็ เก็บบรรยากาศมาฝากกันแหน่เด้อครับ อาจสิบ่ได้ไปเนาะครับเพราะว่ามันตรงกับวันปกตินะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิเฮ็ด เกี่ยวกับของอุบลเนาะครับเดี๋ยว ตอนนี้อุบลก็มีเนาะครับเนี่ยฝากไว้เป็นคลิปนี้ก็นะครับ อุบลสิเป็นบามันแดงนะครับเนี่ย ประชาสัมพันธ์ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อุบลราชธานีประกาศจำหน่ายโคบรามันแดงจำนวน 28 ตัว โดยวิธีการขายเข้าตลาดแบบประมูลรายตัวด้วยวาจาในวันที่ 10 พฤษภานะครับ ก่อนขอนแก่นนะครับ ไปอุบลก่อนแล้วค่อยมาขอนแก่นนะครับ รายละเอียดตามประกาศแนบ มีเพศผู้ 13 ตัว เพศเมีย 15 ตัวนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นบรามันแดงเลือดร้อยนะครับ แดงเลือดร้อย สู้กันดุเดือดแล้วครับเนี่ย รายละเอียดก็อยู่ในโพสต์เพิ่นเนี่ยครับนี่รายละเอียดนะครับ คร่าวๆเนาะครับ แต่ว่า ในส่วนของ ศูนย์พัฒนาพันธุ์เนาะครับ ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อุบลเนี่ยเพิ่นบ่มีรูปให้เบิ่งนำเนาะครับ เดี๋ยวผมสิไปหาข้อมูลมาอีกเทื่อนึงเนาะครับว่า อยู่ในเพจเพิ่นหรือว่าอยู่ในเว็บไซต์ของเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิมีข้อมูลเกี่ยวกับ ประวัติงัวบ่อายุจักปีจังซั่นจังซี่นะครับ มีรูปงัวให้เบิ่งนำบ่จังซั่นหมายเลขใดจังซั่นจังซี่นะครับเนี่ยมันเป็นรายละเอียดพื้นฐานที่คนเขาประมูลต้องได้รู้นะครับ ปกติคันบ่มีก็คือต้องเบิ่งหน้างานครับหน้างานเพิ่นก็มีให้ครับเพิ่นมีให้อยู่ก็ เพื่อท่านกับพยายามไปก่อนเนาะครับจังอุบลเนี่ยก็พยายามไปก่อนเวลาเพราะว่าสิได้ศึกษาไปเบิ่งตัวจริงของงัวครับ ว่าเฮาบ่มีตัวงัวให้เบิ่ง เหตุการณ์บ้านไปก่อนว่าต้นตัวนี่หางขาดตัวนี้เจ็บขาตัวนี้เป็น lumpy skin มาแล้วหรือจังใดเนาะครับ มันก็ บ่มีข้อมูลในส่วนนั้นเนาะครับนี่ ในเพจเพิ่นก็สิมีกิจกรรมที่เพิ่น เฮ็ดแล้วเพิ่นก็อันนี้เนาะครับ ในศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ท่าพระนี่บ่ได้มีแต่ งัวเลยครับนี่ จังเพิ่นก็มีลูกไก่ลูกเป็ด ลูกหมู ประมาณนี้แหละครับ ผมก็ สนใจแต่งัวผมก็เลยเบิ่งแต่งัวเนาะครับก็เลยบ่ทันได้ศึกษาเรื่องอื่นนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจก็เข้าไปเบิ่งเนาะครับเนี่ยครับตามเพจนี่แหละครับเนี่ย พิมพ์หาไปนำตามเพจนี่นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ